ทุกคนร้านนี้ดังมากน่าทานมากนะฮะอยู่สี่แยกเณรแก้วตรงนี้เลยจ้ะไม่ไกลจากโรงแรมวาสิฏฐีซิตี้ขาหมูก็แบบน่าทานแล้วก็ที่สำคัญคือที่สูตรน้ำพริกเผาของเขาเลยนะข้าวหมูแดงดังมากออกสื่อเยอะเลยในร้านก็จะมีรูปพี่ตูนพี่แอดคาราบาวดูแม่ค้ายังสดใสสปริงอยู่เลยอ่ะทุกคนดูสิคล่องแคล่วว่องไวมากๆเลยเมื่อไลน์แมนก็จะมาอย่างต่อเนื่องตรงสี่แยกตรงนี้จะเป็นสี่แยกเณรแก้วจ้า ทุกคน เห็นไหมนี่เราสะดุดหูเลยนะเวลาเราเห็นข้าวหมูแดงเรือเมล์นะ ทุกคน นี่จ้าทุกคน มากเลย เราชอบดูรูปเวลามาร้านเนี่ยเราก็จะช่องดูรูป นะฮะ จะเป็นช่องที่เอามาฝากกันเชลชวนชิมรับรองกันเลยทีเดียวนะฮะนี่ ข้าวหมูแดงเรือเมล์ของอร่อยเมืองสุพรรณ นะฮะ คุณบรรหารนี่สุดยอดมากเลยนะฮะทุกคน เรียกว่าเป็นผู้ พัฒนาเมืองสุพรรณ นะฮะ คือแม่ค้าแข็งแรงมากเลยนะฮะ ยังสาวอยู่เลยอะเก่งมากนะทุกคน ใช่ พี่ตูนตอนสมัยหนุ่มๆนะทุกคน แอดคาราบาว จ้า เอ๊ะคนนี้ไม่ใช่พี่ตูนนี่พี่ตูนต้องคนนี้ ใช่ไหมดูผิดหรือเปล่าจำผิด นี่จ้าทุกคน น่าทานมากเลย ขาหมูน่าทานนี่ ดูสิทุกคนน่าทานทั้งนั้นเลยอ่ะ นี่เรารู้สึกแบบดีใจที่เรามาเจอร้าน นะฮะหมูข้าวหมูแดงในตำนานทุกคนตรงนี้เลยจ้ะทุกคนสี่แยกนะฮะเดี๋ยวจะไปกินที่โรงแรมหรือไม่ก็ได้จังหวะเดี๋ยวเราก็จะ ชิมกันนะครับ โอเคนี่คือร้าน ข้าวหมูแดงเรือเมล์น้ำพริกเผาเดี๋ยวเราจะเดินกลับโรงแรมนะฮะเดินกลับโรงแรม วาสิฏฐี เดี๋ยววิ่งข้ามอ้ายตายแล้วทุกคน เราข้ามถนนแบบเซ็กซี่มากทุกคนอันนี้บึงบัวน้อยลอยอยู่กลางบึงขันคนเอื้อมไม่ถึงอุ้ยบัวเยอะมากเลยบัว นะฮะนี่คือแยกเณรแก้วจ้ะทุกคน เนี่ยไปอีกนิดเดียวก็จะเป็นดินทรายเป็นร้านกาแฟตอนเช้าที่ดีมากๆเลยนะฮะแล้วก็นี่กำลังจะเดินกลับโรงแรมวาสิฏฐีฮอสทอมวาสิฏฐีซิตี้ อันนี้คือขี้นกจ้ะทุกคน เต็มเลยนะฮะกลางคืนแสดงว่านกมาจอดเยอะมาก นะฮะเดี๋ยวก็เดินเราต้องไปซื้อของที่เซเว่นก่อน เดี๋ยวเราข้ามฝั่งกลับไปฝั่งเดียวกับ ร้านหมูแดงเรือเมล์จ้ะทุกคน นี่จ้ะเดี๋ยวจะไปกินที่โรงแรมนะทุกคนนะได้ข้าวขาหมูกรอบหมูแห้งหมูกรอบแล้วก็ข้าวหมูแดงสูตร น้ำพริกเผาจ้ะทุกคน เดี๋ยวจะมากินกันทานกันนะอันนี้โรงพยาบาลสัตว์อุ้มรักไปอีกนิดหนึ่งก็เป็นโรงแรมนะฮะที่เรา กำลังจะเช็คเอาท์วันนี้ด้วยนะฮะแล้วก็กลับโรงแรมนะฮะกลับกรุงเทพเพราะพรุ่งนี้วันเสาร์อาทิตย์เราจะมีสอนสดไง เรามีสอนสดฉะนั้นเราต้องอยู่สดๆจ้ะเราก็ไปงานเกษตรจ้ะตอนนี้จะมีงานเกษตรแฟร์วันนี้วันแรกทุกคนเดี๋ยวเราไปแวะเวียนถ่ายรูปบรรยากาศงานเกษตรแฟร์มาฝากทุกคนดีกว่าทุกคนฝากติดตามด้วยครับทุกคน เราจะกลับมาใหม่จากสุพรรณบุรีนะฮะเราจะพาไปวัดแคไปวัดทั้งหลายแหล่ที่โด่งดังนะฮะแต่ว่าช่วงมา2วันนี้เรายังไม่มีเวลานะฮะเที่ยวแต่ในเมืองนะฮะโอเค ขอบคุณครับ